สุดโหด
ปูยาม่าว่ะ ลืมไปมันได้เล่นเทน
โห
เฮีย ลืมไปมันได้เล่นเทน
มันโดนทอดเต๋อกูนะถ้าเสียนะ
ปูยามะโดน โดนผู้หญิงตบไปไง ภูมิใจไหม
อุ้ยแรงจัด อืม หันไปก่อน กู โอ้โห อุ้ยสวย ฆ่าเลย
อุ้ย พัดกูตัว
ไม่ได้วะ แต่ทางนี้
ไป
กาแตกละ
ระวังระวัง
มันได้อยู่หายิงบอกเลย ไม่วางใครได้เลย
เกินไปบางทีนะ เดี๋ยวกูช่วยเอง
อืม เฮ้ย ไอ้กูจะโดนไอ้นี่วะมันดึงกูมันดึงกู
โอเคปุยามะตายเยี่ยม
อือหือ อือหือ การด่ามันจะเขียน โอ้โหโอ้โหแรงจังเลย
โอเค
เอาดิเอาดิมันดักอยู่
เฮ้ยขอจากไฟกัน
โอเคฮะ
โอเคได้ล่ะ
มึงก็ดูดิ
โอเค
ไอ้ตายสาม ไอ้ตายสามกับหมดเลยนี่หว่า
รอยอ่ะ
เอา
เอ้า แล้วมึงข้างอ่ะ
เอา
เฮ้ยเจริญพร
ตายพอดีไง ดีจัด มันตายพอดีอ่ะเมื่อกี้ เลยฮะ
อ้าวสู้ทัตสึมากิมาเป็น นับร้อยตาย
โอ้โหโอ้โหแรงจังวะ เชี่ย
โอ้โห
โอ้โห skill มันอย่างแรงอ่ะ ไอ้สเก็ตบอร์ดอ่ะเฮ้ยไม่ใช่มันเปลี่ยนตัวเลย
อืม
โอ้นักแวก ได้อยู่ มันมาสวนเหรอ What?
อืม
เอา เอาเรามาเนาะ อืม โอ้โห
อืมช่วยละ
โอ้ยผมได้ อีกหนึ่งที
โอ้ตาย
โอ้ยมาตายแล้วเลยแค่นี้ โอ้ย
มันสแปม
อืม แน่นอน
อืมช่วย
เดี๋ยวผม
เอา
ไป
อุ้ย
โอ้ อืม
มันเล่นเป็นปะเนี่ย
อืม
เอาเกรดเลยกูก็เกรดเหมือนกันมา
ไปเลย
โอ้
อะไรเนี่ยกดได้เลย
โอ้โห รีบไปไหน
แล้วมึงโดนได้เลย
เออ
แบบเนี้ยกูจะแทงให้มิดเลย
กูกดโหลด เร็วไป
ไม่โดนนะ อืม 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 ผ่าตาเสือเสือน ร้อยฮะไอ้นั่นตายแล้วแล้วสแลม
อืม
เดี๋ยว
ได้ปะเนี่ย
เอ้าไม่โดน
มาโดนมาโดน
อื
อืม
ม
มา
ถ้าเอ็งรู้ว่ากูเป็นใครแล้วเอ็งจะหนาว
เกรดได้ผมรอละมึงรีบไปไหนเมื่อกี้
อย่างนี้มันต้องขยี้ให้หนักขยี้ขยี้
อืมยัง
ยัง มีกับเพื่อนมันตายตายโอ้โห เอาดิ กูเหลือเลือดชีวิตสุดท้ายอะ
จับสุดโหด อ่ะต่อคอมโบเลย
มามาเดี๋ยวกูต่อย หนึ่งสองสามสี่โอ้ อ่ะเอาดิรับดิรับดิรับดิ
มี skill 2นะ
อ่ะฮะ ต่อละ
อย่าดีกว่าไอ้น้อง
อี
เข่าเตยอ่ะ
ไปละ
อืม ทำอะไรครับน้อง
อืม เอ๊ะ เหยียบหน่อยตอน
อ่ะบอลเกงกี่เลยเหรอ
เอาดิ บนเอกีอ่ะกูบอกไปแล้วอ่ะ
บล็อกค่ะอ่ะ เคาน์เตอร์
เห็นแล้วมิ
โอเค
อืมรู้เลยโอ้
<laughs>
หน้ากูเหรอ
อ๋อ ไออุซมเนี่ยนะเอามาเป็นตัวนี่เนี่ยวะ
เล่นสแปมแน่นอนกูว่า 90%ของคนเล่นแบบนี้คือสแปม
เฮ้ย มึง เอาผัวกูมา
กูว่าแล้วไอ้ยานี้เล่นระยะไอ้ทัศอืม อืมเล่นระยะใช่อะไรมึง โอ้โหกูผิดเอา อืมเรียบร้อยเอา
ขี้ละมันโอ้โหเรียบร้อยฮะเฮ้ย ระวังขี้ละระวังขี้ละ
เล่นสแปม อืม อืมต้องเอากีฬาก่อนนะจริงนะกู
อูซบมัน อูซบมันยิง
โอ้โห
ตาย เก็บอันดูอมฮึ
อืมผิด โอ้ยบล็อกกันอยู่
เรียบร้อยอุซบ อุซบแตกฮะ
โอ้ยดับเบิล
เรียบร้อย
เอาเลยไหม
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
กว่ามันน่าจะวางระเบิดไว้นั้น
กาแตก
อืม
นั่น
โซนะอ่า
อู้หือ
อืม
โอ้ย
โอ้ยกระแตก
ช่วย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 
หุยหุย
อะไร
เล่นเล็กก่อนได้อ่ะ
โอ้ย
เป็นเหลี่ยม เออ
เกตเลยไม่รออย่างนั้น
คอมโบนั่นแรงเกียดไอ้กีฬาก่อนเลย
กาแตก
อืมอืมอืม สวย ถอยว่ะต้องถอยว่ะ
เรียบร้อยฮะ คีละตาย
สุดยอด อืม มาแล้วเพื่อน โอ้ยโอ้ยโอ้ย มันหยุดพูดดิผมจะให้กูก่อน
เรียบร้อยอุซบ
จะหาย
เล่นเป็นปะเนี่ยเอาเกตเลย อุซบอุซบอุ้ยเล็งเล็งเล็ง
เดี๋ยวดูเดี๋ยวดู
ว่าโอเคไม่เดือดัด
เมื่อกี้ที่เก่ง มึงเกลียดได้หลอดมันชนะไป
เอาตายแล้วเหรอ เอามันเจ็บมัดจริงจังไปแล้วเหรอ
กูโดนน่ะ ไปเดี๋ยวดัสมันได้ไง เลยเอาเลยเลย
โอ้กูเหลือคนเดียวกูทำอะไรได้เนี่ย
เลยเลยอย่าเจอกู เร็วดิไปดิ
ไม่ได้แดกกูหรอก
มา ทอร์นาโดแห่งความน่าสะพรึงกลัว
ไปดิ
อย่าดีฝ่ายน้อง
เนี่ยแค่นี้ก็ชนะละ
เรียบร้อยฮะ
อ่า
ทัตสึมากิพี่เกมโอ้โห
หัวอะไร